สวัสดีนะคะ นี่เป็นการบันทึกเทปการสอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 นะคะ ผ่านโปรแกรม Zoom ประจำวันจันทร์ที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันนะคะในรายวิชาภาษาไทย 4 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 ห้องนี้เด็กดีมากนะคะ ตรงต่อเวลาถึงเวลาปุ๊บรอปั๊บเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการเขียนตามคำบอกค่ะ วันนี้เราจะเขียนในชุดที่ 20 นะคะ พร้อมเลยนะคะ คนที่มาช้าก็ไม่เป็นไรนะคะ มาช้ายังดีกว่าไม่มา
นี่ไว้ตรงนี้
เริ่มคำที่หนึ่งค่ะ แคร่ แคร่ แคร่ที่เป็น เป็นอะไรนะ เป็นที่นั่งทำจากไม้ไผ่นะคะ แคร่
เออตั้งแต่นี้
คำที่สองโค้ง โค้ง
ได้
อันนะคะ คำที่สามโคจร โคจร คำที่สี่โคม โคม คำที่ห้าโครงกระดูก โครงกระดูก
ครูขาไม่ได้ยินค่ะ
อ้าว ตั้งแต่คำที่เท่าไหร่คะ
เมื่อกี้คำที่ห้าค่ะไม่ได้ยิน
อ้าวเริ่มคำที่หนึ่งใหม่เอารอเพราะว่าพลเพิ่งเข้ามาคำที่หนึ่งแคร่ แคร่
ถูกไหมเขียนนะ เนี่ย
คำที่สองโค้ง โค้ง
ทำไมไม่นั่งหาที่นั่งให้เรียบร้อย
คำที่สามโคจร
ตอนนี้
โคจร
เราคืออะไร
ไม่
มีจะมีแต่
คำที่สี่โคม โคม โคมในที่นี้คือโคมไฟนะคะ ไม่ใช่โคมภาษาถิ่นนะ คำที่ห้าโครงกระดูก โครงกระดูก คำที่หกใครคลา ใครคลา
ไม้มาลายแล้วลูก
เขียนนะ
คำที่เจ็ดงัวเงีย งัวเงีย
เขียนก่อนก็ได้แล้วก็รอลิงทั้งหมดใครใคร
คำที่แปด ง้าง ง้าง คำที่เก้า
ไม้มา
งีบ
ก็รอลิง
งีบ
ออกครูที่ไม่ทัน
ที่ไปแอบงีบหลับอ่ะงีบ
เก้า
คำที่10งุนงง งุนงง
ตามไป
ว่างงและงุนงงแรงกว่างงนะคะ คราวนี้ขออนุญาตตรวจนะคะเดี๋ยวแชร์หน้าจอ
เดี๋ยว
ใครเพิ่งเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไปคลายแค่แล้ว
เก่งนะไม่เป็นคนเล่นไปแมว
อะไรอะไร ทำไม
คำที่หนึ่งค่ะเมื่อกี้แคร่ แคร่
เขาตรวจแล้ว
คำที่สองโค้ง
เรียน
โค้ง จะเป็นทางโค้งนะคะ คำที่สามโคจร โคจร ดวงดาวดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะคะ คำที่สี่ โคม โคม แม่ต้องไปซื้อโคมไฟให้ฉัน คำที่ห้า โครงกระดูก โครงกระดูก อันนะคะคำที่หกไกลคลา ไกลคอลอไอไกลคอลอ คอลออาคลาไกลคลา
เขียนแล้วไหม
เห็นไหมคะถูกไหมคำที่หกถูกไหม ไม่ไปเขียนสระไอไม้ม้วนนะ คำที่เจ็ดค่ะงัวเงีย งัวเงีย เพิ่งตื่นฉันยังงัวเงียอยู่เลยคำที่แปดง้าง ง้าง เขาง้างมือจะตีฉันง้างคือลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ คำที่เก้างีบ งีบ เมื่อคืนครูนอนดึกขออนุญาตไปงีบหน่อยนะคะ คำที่10งุนงง งุนงง งุนงงโอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการเรียนของเราในวันนี้เลยค่ะ
มานะ
ในระหว่างนี้ลูกไม่ต้องจดก่อนประเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอไปให้นะคะ เรามาร่วมกันตอบคำถามก่อนเราแคปหน้าจอแล้วลูกอาจจะไปจดเพิ่มเติมหรืออะไรก็ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นการเรียนนอกเหนือจากที่เรียนผ่านช่อง YouTube นะคะ มันเป็นการทบทวนในบางเรื่องที่คุณครูอยากจะให้กับนักเรียนให้มีความชำนาญมากขึ้นในการเรียนผ่านช่อง YouTube หากเรียนเสร็จแล้วชอบใจกดไลค์ให้ครูได้นะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องส่วนประกอบของพยางค์และคำส่วนประกอบของ พยางค์ และคำ มาคุยกันก่อนว่าพยางค์คืออะไรน้องวินไม่ต้องจดก่อนลูกพยางค์คืออะไร พยางค์คือเสียงที่เราเปล่งออกมาแต่ละครั้งเช่นคุณครูบอกว่าจะมะจะ เห็นไหมพ่อ จะเห็นได้ว่าพยางค์ที่เปล่งออกมาแต่ละครั้งอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้แต่ถ้าเมื่อใดมีความหมายเราจะเรียกว่าเป็นคำ นะคะ แต่ในแต่ละคำก็อาจจะมีหลายพยางค์มาผสมกันนะคะอย่างเช่นครูบอกว่าพ่อ พ่อมีหนึ่งพยางค์แล้วก็มีความหมายเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยเป็นคำนะคะพ่อหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ คุณครูบอกว่าอะหนึ่งพยางค์ไม่มีความหมายก็เป็นแค่หนึ่งพยางค์แต่คุณครูเอาอีกพยางค์หนึ่งมาเติมอะไร อะสองพยางค์แล้วใช่ไหมคะหนึ่งคำใช่ไหมก็จะมีความหมายคำนี้อะไรมีจำนวนหนึ่งคำสองพยางค์หมายถึงอะไรคะเป็นคำถามใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้ เราลองมาทบทวนนิดนึงว่าคำนี้มีกี่พยางค์เช่น ฉันไปโรงเรียนกี่พยางค์
ยาง
เดี๋ยวนะคะพยางค์ฉันไปโรงเรียนกี่พยางค์
สี่พยางค์
สี่พยางค์เดี๋ยวเราต้องแยกคำว่าพยางค์กับคำให้ได้นะสี่พยางค์กี่คำ
สี่พยางค์ สี่พยางค์
กี่คำ ข้อนี้มีกี่คำ ดูต้องเป็นคำที่มีความหมาย กี่คำ ใครตอบได้
สามคำ
คะ
สี่ สี่คำ
สามคำ
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่คำผิดค่ะ
สี่คำ สามคำ
สามคำ
สามคำนี่คือคำที่หนึ่ง เดี๋ยวครูแยกเป็นสีให้คำที่หนึ่ง คำที่สอง แล้วก็คำที่สามเห็นไหมมันเป็นคำเดียวกันเราจะไปแยกคำจะไปแยกโรงกับเรียนได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นคำเดียวกันแสดงว่าข้อนี้มี4พยางค์3คำนะคะ
ไม่ได้
ต่อไปข้อที่2นักเรียนลองยกตัวอย่างมาสิ ใครจะครูช่วยครูยกตัวอย่างมาคะ ช่วยยกตัวอย่างมาหนึ่งประโยค ช่วยยกตัวอย่างมาหนึ่งประโยค
จะยกไหม
ช่วยหน่อยค่ะ ใครจะช่วยคุณครูยกตัวอย่างมาหนึ่งประโยคคะ น้องเนยได้ไหมหรือน้องเอ
ไม่
อ้าว เรา ต้อง เรียน ออนไลน์เพราะ การ ระบาดของ โรค โค วิด -19 นับซิกี่พยางค์ ให้นับจำนวนพยางค์ก่อน นับจำนวนพยางค์ก่อนแล้วเรามาดูคำกัน ลูกเอานิ้วขึ้นมานับเลยนับพร้อมกับครูเราต้องเรียนออนไลน์เพราะการระบาดของโรคโควิด -19 กี่พยางค์เอ่ย กี่พยางค์คะ15พยางค์
15
5พยางค์กี่คำ มาแยกคำก่อน แยกคำก่อน1 2 3 4 5 6 7 8กี่คำคะ8คำนะคะตรงนี้เป็น8คำ นักเรียนแยกได้หรือยังระหว่างพยางค์กับคำแยกได้หรือยังคะ หากแยกได้แล้ว กดโบกมือ ตรงไหนเอ่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ปุ่มจุด3จุดกดโบกมือซิ ว่าเข้าใจแล้วในเรื่องพยางค์และคำ ใครเข้าใจแล้ว กดโบกมือมาเลย ยกมือเลยยกมือเลยอันดายกมือมาแล้วอันดายกมือมาแล้วโอเคยกมือแล้วนะคะพัชรดานัยวินดูที่จุด3จุดยกมือได้เลย ดูนะคะโอเคส่วนใหญ่เข้าใจบางคนอาจจะยังไม่ทันยกคราวนี้มาดูเรื่องต่อไปนะคะพยางค์หรือคำ พยางค์หรือคำ จะประกอบด้วย อะไรบ้าง
ให้เป้าตัวเองอะ
1พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ นี่คือหลักๆแล้วก็จะมี ตัว สะกดหากคำนั้นมีตัวสะกดแต่ถ้าคำนั้นอยู่ในมาตรากอกา พยางค์หนึ่งคำก็จะประกอบด้วยพยัญชนะสระวรรณยุกต์นะคะ จะได้แยก จะมีตัวสะกดก็ต่อเมื่อมัน ในมาตราตัวสะกดนะคะต่อไป คราวนี้มาดูพยัญชนะก่อนในแต่ละคำจะมีพยัญชนะอยู่ พยัญชนะ ทำหน้าที่อะไรบ้าง มีหน้าที่ ใครตอบครูได้พยัญชนะมีหน้าที่อะไรบ้าง ในหนึ่งคำสมมุติคุณครูเขียนคำว่า พ่อ พ่อ เห็นพยัญชนะไหมในคำว่าพ่อมีอะไรเป็นพยัญชนะบ้าง ตัวอะไรเป็นพยัญชนะบ้างในคำว่าพ่อ ตัวอะไรบ้างที่เป็นพยัญชนะ นะ หนึ่งพอพานแล้วก็ตัวออ่างนี่ก็เป็นพยัญชนะใช่ไหมคะมันมีหน้าที่อะไรบ้าง มันมีหน้าที่อะไรบ้าง
ออกเสียง
ถ้าในคำนี้ ตัวแรกเป็นยังไงคะ เป็นพยัญชนะต้น หนึ่งหน้าที่แรกของพยัญชนะต้น หน้าที่แรกของพยัญชนะคือเป็นพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะตัวแรกคำใช่ไหมคะ หน้าที่ที่สองอะไรเอ่ยอย่างตัวออ่างนี้ เป็นพยัญชนะนะคะแต่เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นส่วนประกอบของสระ
สระ
เป็นส่วน ประกอบของสระอย่างตัวอนี้สระอะไรคะส่วนประกอบของสระอะไรคะ
สระอ
สระอ
อ
คราวนี้เมื่อกี้แค่ตัวนี้ใช่ไหมคะ คุณครูลองยกตัวอย่างคำอื่นอีกเช่น คำว่า อะไรดี หนังสือ มาดูตัวนี้เพิ่ม เมื่อกี้คือพยัญชนะใช่ไหมคะนี่หอนอคือพยัญชนะต้น หอนอ เอาออ่างนี้ส่วนประกอบของสระคราวนี้มาดูงองูอันนี้ก็เป็นพยัญชนะ มันทำหน้าที่อะไร ในคำ งองูทำหน้าที่อะไรในคำ
ตัวสะกด
เก่งมากหน้าที่ของพยัญชนะหน้าที่ที่3คือเป็นตัวสะกด หน้าที่ที่4เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างเอาคำอะไรดี พรจันทร์ พรจันทร์นี้พยัญชนะต้น นี้ ตัวสะกด พยัญชนะต้น ตัวสะกดตัวนี้ล่ะ ทำหน้าที่อะไรที่ครูขีดเส้นใต้ ทำหน้าที่อะไร คำที่ครูขีดเส้นใต้ทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่อะไรคะเป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวอะไรคะที่เราเรียนมาเขาเรียกตัวอะไรนะตัวที่มีไม้ทันพาดอยู่ข้างบนเราเรียกว่าตัวการัน
การัน ประกาศ การัน
เป็นตัวการันอันนี้คือหน้าที่ของพยัญชนะแล้วพยัญชนะไทยมีกี่ตัว44ตัวใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้เลิกใช้ไปแล้ว2ตัวคืออะไร
คอ
พยัญชนะไทยที่เลิกใช้ไปแล้วมี2ตัวคืออะไร ตัวอะไรคะที่เลิกใช้ไปแล้ว
ขอขวดขวด
ขอขวดกับ คอคนเลิกใช้ไปแล้วนะคะเราจะใช้เพียง 40ตัวเท่านั้น
ข วด
แล้วพยัญชนะไทยแบ่งออกเป็นกี่หมู่
เปล่า
3หมู่ก็คืออักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำใช่ไหมคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางใช่ไหมคะ
สูง ต่
อักษรสูง มีกี่ตัวแล้วนะลืมแล้ว อักษรสูงมีพยัญชนะกี่ตัว
9 ตัว
11 ตัว
อักษรสูง
11ตัว
11ตัวอักษรกลาง
9ตัว9 ตัว
9ตัวอักษรต่ำ
24ตัว
24แบ่งออกเป็น ต่ำเดี่ยวกี่ตัว ต่ำเดี่ยวมีกี่ตัว24แบ่งเป็นต่ำเดี่ยวกี่ตัว10ตัวต่ำคู่14ตัวนะคะโอเค พยัญชนะต้นมาดูหน้าที่ของมันอีกครั้งหนึ่งพยัญชนะต้นของคำอาจจะมีหนึ่งคำก็ได้
ช่วย จะพูด
ใช่ไหมคะหรือบางตัวไม่ใช่หนึ่งคำอาจจะมีหนึ่งตัว
รับรับ
หรือบางคำอาจจะมีสองตัวซึ่งเราเรียกว่าคำควบกล้ำหรือคำอักษรนำใช่ไหมคะ
กาวิน วัดมันตื่นผมรักสู้ซึ่ง
ถ้ามันมีสองตัวจะเป็นคำควบกล้ำหรือคำอักษรนำแต่ส่วนใหญ่จะมีพยัญชนะต้นเพียงหนึ่งตัวต่อไปตัวสะกดจะมีกี่ตัว ส่วนใหญ่ก็จะมีหนึ่งตัว นะคะยกเว้นตัวไหนที่ยังงงอีกเดี๋ยวว่าเอ๊ะพยัญชนะตัวไหนนะที่มีตัวสะกดสองตัว เช่นตัวนี้ เวลาอ่านออกเสียง ตัวสะกดใช่ไหมคะแต่เวลาอ่านออกเสียงอยู่ในมาตราอะไรคะตรอเนี่ยอยู่ในมาตราอะไรคะ ลองอ่านนี้บุตรอยู่ในมาตราอะไรคะแม่อะไร
บุตรสรุปบุตร
บุตรอยู่ในมาตราแม่อะไรคะตัวสะกดบุตร
มาตราแม่กด
แม่โกดเห็นไหมคะนี่คือตัวสะกดจำไว้ว่าตัวสะกดอาจจะมี1ตัวหรือ2ตัวก็ได้ต่อไปตัวการัน ตัวการัน มีกี่ตัวครูบอกแล้วอาจจะมี1ตัว2ตัว3ตัวหรือบางตัวก็จะมี สระด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้ พยัญชนะตัวไหนบ้างที่เป็นส่วนประกอบของสระ
ทำแล้ว
สระอะไรบ้างที่มีพยัญชนะเป็นส่วนประกอบ
อ่า
ทีนี้สระอ สระอะไรอีก สระอัว เห็นไหมคะตัววอแหวนเห็นไหมคะให้ดูตัวหลังนะคะ ให้ดูตัวหลังนะคะ นี่สระอสระอัว สระอะไรอีกคะ สระเอีย เห็นไหมคะแสดงว่าพยัญชนะ มีตัวอะไรบ้างที่สามารถเป็นส่วนประกอบของสระ มีกี่ตัวคะ3ตัว
สามสี่ตัว
ใช่ไหมคะ ตรงนี้
ตัว
พยัญชนะต้น สรุปให้นิดนึงอาจ มี1
แล้ว
ตัว หรือ2ตัว ตัวสะกดก็ อาจ
ดู
มี1ตัวหรือ2ตัว เป็นตัวการันก็เหมือนกัน อาจมี1ตัว2ตัว3ตัว หรือ มีสระ ประกอบด้วย วันนี้ ทวนของเก่ากันให้เกิดความเข้มข้นในการเรียนภาษาไทยนะคะ เดี๋ยว พอตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวลอง ดูนะคะ เดี๋ยวลองยังไงดีอะพิมพ์ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยทันไหมคะตรงนี้ ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอส่งให้ลองมาทำแบบฝึกหัดกัน พร้อม แบบฝึกหัดให้ลูกตอบก่อนนะอย่าเพิ่งลอกอย่าเพิ่งลอก
อ่า
ข้อใด ไม่ใช่ พยัญชนะไทย สดๆเลย ครูเอาสดๆเลยก็ ตัวนี้ หอ ตัวนี้ คอ ตัวนี้ แล้วก็ งอ ตัว นี้ ได้คำตอบไหมคะ
ใช่ครับ
ข้อไหนคะ
คอควาย
คอควายตัวรึรือเนี่ยมันไม่ใช่พยัญชนะไทยนะคะ เดี๋ยวทำยังไงดี ขอเปลี่ยนเป็นสีนะจะได้รู้ ข้อที่สองห้ามจดก่อน ช่วยครูตอบก่อน เดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอไปให้ ใครขี้เกียจก็ไม่ต้องจด ใครขยันอยากมีความรู้เยอะๆก็จด
ขึ้นได้ตัวเองได้
พยัญชนะ ตัวใด ที่ไม่มี ใช้ในภาษาไทย แล้ว ข้อนี้ตอบได้เลย ตอบเลย ตอบอะไรนะคะเมื่อกี้
คอคน
คอคน
คน
คอคนกับ ขอขวด
คอขวด
ใช่ข้อสามค่ะ ข้อสามค่ะ ไตรยาง ไตรยาง หมายถึงอะไร
โอ
หมายถึงดูกอไก่ก่อน กอไก่หมายถึง
มาไปยังอะไร
พยัญชนะ
ไปยัง
สามตัว ขอไข่ อักษรสาม
เมื่อกี้ลูกไปฟัง อะไรอักษร
หมู่ คอควาย อักษรสามตัว งองู อักษรอ่านออก เสียง สามแบบ ข้อไหนคะ
อักษร
ผู้แม่
คะ
อา หมู
อักษรสามหมู่ตรงนี้นะคะ
คนสามหมู่สามหมู่
คือคำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวจะเอาไว้แค่ เอาห้าข้อพอนะ ข้อสาม ข้อสามไม่ต้องจดก่อนเดี๋ยวค่อยจด ข้อใด เป็น อักษรกลาง ทั้ง
ถูกไหม
สอง เดี๋ยวไปนี่
ยัง
กอไก่
กอไก่
ขอไข่ คอควาย งองู ได้คำตอบแล้วหรือยัง ข้อไหนคะที่เป็นอักษรกลางทั้งสองตัว ข้อไหนคะ
กอไก่ กอไก่
กอไก่กอไก่ค่ะต่อไป ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ เมื่อกี้ข้อไหนแล้วอะข้อสี่แล้วใช่ไหม สองข้อนี้ข้อสาม ว่าคือไปทั้งนั้นแล้วอันนี้ข้อสี่ ต่อไปข้อห้า
ห้า
ข้อห้าพลิกไปอีกหน้าหนึ่ง ข้อห้านะคะเดี๋ยวเราดูว่า ข้อใด ไม่ใช่อักษรสูง กอไก่ ขอขวด
อีโมลีโล
ขอไข่
ไม่ใช่นั่นอักษรต่ำ
ขอถุง ไม่ใช่นะ คอควาย ขอฝา งองู คอฟันข้อไหนเอ่ย ข้อไหนเอ่ยไม่ใช่อักษรสูง
กอไก่
ฮะ กอไก่เหรอ
กอไก่
กอไก่เหรอ
เออ
หมีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
งองู งองูมัง
งองูงองูไม่ใช่อักษรสูงอันนี้มันเป็นอักษรต่ำเป็นอักษรต่ำคู่
งองู
ได้ไหมคะได้ไหมคะอย่างนี้ ได้นะโอเคเดี๋ยวจะให้เวลาในการจดเดี๋ยวจะให้เวลาในการจด
งองู
หน้าจอไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายเป็นหน้าเป็นหน้าแล้วก็ฝากลงไปในไลน์กลุ่มนะคะหากใครขยันก็จดลงไปหากใครขี้เกียจก็ไม่เป็นไรตรงส่วนนี้จะไม่มีคะแนน แต่แนะนำนิดนึงหากเราอยากจะจำได้บางอย่างเราก็ต้องจดดีไหม
มา
เดี๋ยวคุณครูก็จะถ่ายเป็นคลิปลงไปให้ลูกอีกครั้งหนึ่งครูขอ stop share นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายกลับไปให้นะคะไม่ต้องกลัว สำหรับวันนี้ ยานิกามาแล้วนะคะปลายฟ้า ได้เรียนทันไหมหากไม่ทันก็ไม่เป็นไรวันนี้ครูบันทึกเทปให้แล้วให้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาน้ำเพชรสวัสดีค่ะ น้ำเพชรสวัสดีค่ะน้ำเพชรเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะครูก็เป็นห่วงอยู่น้ำเพชรนะคะ สวัสดีค่ะคราวหลังเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งวันพุธนะคะเจอกันอีกครั้งวันพุธสำหรับการเรียนภาษาไทย นะคะ ชอบไหมคะเรียนแบบนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ ตรงนี้ที่เราเรียนจะไม่เหมือนกับที่คุณครูส่งผ่านช่อง YouTube นั่นคือเราเรียนทุกวันนะคะ วันนี้เรียนช่อง YouTube มี แบบทดสอบออนไลน์ด้วยนะคะ ทำมาให้เรียบร้อยแล้วพยายามให้เสร็จภายในแต่ละหนึ่งวันงานจะได้ไม่ค้างค้าง เราคงจะต้องเจอกันตรงนี้อีกนาน นะคะ ก็โอเคก็เป็นช่องทางหนึ่งทำงานให้เสร็จนะคะสำหรับวันนี้ เก่งมากทุกคนเอายกมือขึ้นเก่งมาก เก่งมากทุกคนยกมือแบบนี้
ครูแม่คะ
อะไรจ๊ะ อะไรคะน้องเลย
พรุ่งนี้ต้อง พรุ่งนี้เรียนออนไลน์อยู่ไหมคะ
ของครูนัดวันจันทร์กับวันพุธอะลูก อยากจะสอนทุกวันนั่นแหละ แต่ไม่ทันครูเองไม่ทันขออนุญาตถ่ายหน้าจอ อยากสอนทุกวันนั่นแหละแต่พอสอนออนไลน์ปุ๊บงานไม่ได้ตรวจงานไม่ทัน นะคะอะไรอีกบางครั้งก็เตรียม PowerPoint ไม่ทัน เพราะว่าต้องเตรียมทุกวันมันเป็นเรื่องใหม่ครูต้องเตรียมทุกวันเลยต้องให้เวลาครูบ้างตอนนี้นอนดึกมั่งผิดเวลาหมดแล้วครูชีวิตนอนดึก นะคะก็ไม่เป็นไรเราก็เพื่อนักเรียนสู้ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันวันพุธนะคะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะรักทุกคนเลย จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย